ฟ้าผ่าหลังนี้นะ หาย ฟ้าผ่าโอ้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับ ติดนะครับหลังนี้เรียบร้อย นี่นะครับ หลังนี้หลังนี้ก็ติดครับแต่เข้าในรูเอามันได้เปล่าไม่รู้เนี่ย มาครับสวัสดีตอนเช้า เก็บกับดักหนูกัน ไม่รู้ว่าจะติดไหม เมื่อคืนก็ได้ไปสิบตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้ากัน จุดแรก นิ่งนะครับ นิ่ง ไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่ติดนะครับ <coughs> หลังนี้โอ้ยหลังนี้ติด นี่ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน เอาหลังต่อไป ติดนะครับ ลูกหนู ว่าแล้วกลับลั่นดีจริงเมื่อคืนทำบ่วงเล็กๆเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมหลังต่อไป นี่นะครับเรียบร้อยเรียบร้อย แต่มันเข้าไปขุดรูอยู่ข้างใน นี่ เห็นตัวไหมนี่ ปึ๊บ นี่นะครับ ปล่อยมันไปก่อน นี่เดี๋ยวผมมาดู ลั่นหมดเลยนะครับนี่ลั่นหมด มาดูหลังนี้ มันเรียบร้อยหลังนี้นี่ติด นี่นะครับ นี่ มองไม่เห็นยานบัง นี่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเรามาติดหลังนี้หลังนี้ก็ติดครับแต่เข้าในรูเอามันได้เปล่าไม่รู้เนี่ย นี่นะครับ แล้วก็หลังนี่แล้วก็หลังนี้ นี่นะครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับตรงเนี้ย เมื่อคืนนี่ลั่นไล่ลังไปครับเดี๋ยวผมจัดการก่อน นี่นะครับ ทั้งหมดสี่ตัวจัดการเรียบร้อย ที่เดียวเลยนะครับเนี่ย ส่วนเนี้ย อีป่องนี้นี่เมื่อคืนก็ติด ได้ไปสองตัวพอเช้ามาติดอีก เรียบร้อยหมดครับ ไปเดี๋ยวผมรีบเก็บก่อนจะจะเช้าละ มา ฟ้าผ่าลังนี้นะครับ หาย ฟ้าผ่าโอ้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ อืม แสดงว่ามันมีมีมีตัวอีกนะครับมันมันมามากัดกัน ไปก่อน หลังนี้ลั่นนะครับ ผมซ่อนไว้หลายอันโอ้โหลั่นก็มันติดหลังนี้เรียบร้อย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  นี่ ติดนะครับเดี๋ยวพาชมอีก โอ้ลั่นลายหลังเลย ไป ชุดนี้หมดละ ไปไปจัดการก่อนตรงนี้ได้อีกสองตัว ไปครับ มาอีกที่หนึ่ง โอ้เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อย <coughs> หลังนี้ ลั่น ข้างล่างลั่น หลังนั้นไม่ลั่นนะครับ แต่มันไปติดหลังนู้นแทนเรียบร้อยไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ติดนะครับหลังนี้เรียบร้อย นี่ ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ผมหากับฟ้าผ่าไม่เจอสีหลังนะครับ อาจจะติดหนูก็เป็นได้เดี๋ยวผม เดินย้อนกลับไปดู ครับกลับใกล้จะหมดแล้ว โอ้เรียบร้อย ติดนะครับไปแล้วผมจัดการก่อน มาครับหลังสุดท้ายแล้ว อ่า เงียบ ไปเดี๋ยวพาไป เดินไล่ตามเก็บกับฟ้าผ่าไหม โอ้ยหาไม่เจอ ไปครับรอชม นี่นะครับ รูมันอยู่นี่เนาะรูมันอยู่นี่ผมดักกลับไว้นี่หาไม่เจอ นู่นนะอยู่นู่นนะ โอ้ย เนี่ย นี่นะครับ กลับหาไม่เจอว่าแล้วอะ ไป เจอแล้วลังนึงเหลืออีกสองอันยังหาไม่เจอ เจอแล้วครับสามอันนี่สองอัน ผมหลงเอง เมื่อคืนผมย้ายเลยแล้วแบบ หลง ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้ชม ตอนเช้าหมานอยู่นะครับจั่วมา สิบสองตัว ตอนเช้า ไปเดี๋ยวไปรอชมผลงานกัน
ไปขาย
ผลงานรวมเช้านี้ นี่ อีนูนสี เอห้าตัว เนี่ยอันนี้ผลงานตอนเช้าสิบสองตัว นี่ตอนกลางคืน อือหือพอได้
หมดเจ็บ
หวานเจี๊ยบ ไป อืม